สวัสดีครับแอลนูแฟนเพจมื้อนี้เช่นเก่าคือเดิมครับมาฝากมาตอนพี่น้องเพื่อนๆ FC มาชี้เป้ารถสายทำมาหากิน มาชี้เป้ารถขนเงินขนทอง ในราคาสุดพิเศษพิเศษสำหรับมาฝากเพื่อนๆ FC เอานี่เลยครับนี่กับตัวบอใบไม้หอหีบ 9293นะรถกระบะวีโก้หัวเดียว ตัวนี้พร้อมส่งเร่งนะครับ <laughs> หรือว่าเพิ่นเอิ้นว่าพร้อมคอกแต่งให้พร้อม <laughs> ตัวนี้นาใส่อีกตัวหนึ่งนาแนะนำนะครับ เอามาแล้วเบื้องด้านหน้ากันสะก่อนขอให้เบื้องกันล่อๆหน้าตาสวยๆสำหรับเจ้าวีโก้หัวเดียวตัวนี้ เป็นรถตอนเดียวเป็นรถหน้าใส่เลยครับนี่ ตัวนี้หน้าตาไฟตา <laughs> แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าสีนี่มีการเก็บงานมาเรียบร้อยเลยครับ เก็บสีให้เบิ่งเลย เพราะว่าตัววีโก้ตัวนี้เป็นรถยนต์ปี
ปี 2005 เครื่องยนต์ 3,000
งานอายุค่อนข้างใส่งานมาหลายปี ก็เลยมีการเก็บงานให้เพื่อนๆ แบบว่าได้เอาไปใส่แบบสบายใจ เป็นรถใหม่ทั้งคันเลยครับ นี่คือการเก็บงานภายนอก แต่ว่านี่ครับนี่เสียงบางๆนะครับ เสียงชาครับบางๆให้เพื่อนๆเบิ่งเลยครับสาดให้เห็นกันเลยครับ ทั้งภายนอกภายในภายในก็สะอาดสะอ้านเอานี่ทั้งหน้าทั้งล้อทั้งขอบล้อนั่นเป็นไงครับแหงบ่นี่ชมไปพร้อมๆกันเลยวันเถาะนี่ครับนี่ซุ่มล้อเพิ่นแหงๆดอกยางเพิ่นนั่นหนาใส่งานยาวๆกันเลยวันเถาะ <laughs> ด้านคัดซี่นี่ครับนี่บ่มีแม้กระทั่งรอยดามนะครับแต่ว่ามีการเก็บงานให้เบิ่งพร้อม นี่คือด้านคัดส่งคัดซี่ สีสวยๆจังน้อยครับตัวนี้ส่วนดอกยางนี่ล้อหลังนี่ก็อาจสิ มีการได้เปลี่ยนนะครับมาดอกยางล้อหลังนะครับนี่ก็ทางหลังก็แห้งๆให้เบิ่งกันเลยนะครับรถคันนี้เป็นรถที่บ่ได้แต่งเผาลอยนะครับ เป็นรถกระบะแบบธรรมดา แต่ว่ามาเพิ่มเสริมเติมคอกให้เพื่อนๆได้ใช้กัน ในราคาพิเศษเท่านั้น เอานี่ด้านข้างฝั่งซ้ายมือผู้โดยสารครับนี่ก็คือด้านขวามือด้านหลังรถนะครับลองส่องเบิ่งครับบัดนี้ ตัวนี้บ่มีล้ออะไร <laughs> ล้ออะไรบ่มีนะครับ แต่ว่าแห่งกินเขียนอยู่ สำหรับล้ออะไรแห้งๆให้เบิ่งกันเลยครับนี่เอาช่วงล่างครับนี่แห้งๆครับทั้งฝาทงฝาท้ายมีกระบะแม็กไลเนอร์ให้พร้อมนะครับ พื้นกระบะแม็กไลเนอร์ครับนี่เอาเปิดให้เพื่อนๆเบิ่งก่อนครับ เอา ข้างในครับ ยึบ ใส่ความรุนแรงนิดนึง นี่ด้านซ้ายมือครับเม็ดอาร์คครับยังคือเดิมนะครับเหลือคือเก่านี่2เม็ดอาร์คนะครับนี่ตรงนี้ครับตรงนี้นะครับต้องบอกว่าท้ายรถนี่ปกติเลยบ่ได้โดนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาจังด้านนี้ครับเม็ดองเม็ดอาร์คยังคือเก่าเหลือคือเดิมนะครับนี่ให้เบิ่งกันเอาทางด้านนี้นี่รอยขนมงขนแมวนี่แทบบ่มีเลยครับเพราะว่ามีการเก็บสีมาในระดับหนึ่งนะครับเก็บรายละเอียดมาให้เพื่อนๆในอีกระดับหนึ่งวันเถาะส่วนรูปซุ้มล้อครับนี่แห้งๆครับนี่เอาชมเบิ่งคัดทรงคัดซี่ให้เบิ่งกันเลยแห้งๆครับนี่เอานี่ด้านใต้ท้องเพิ่นนะครับสาดให้เบิ่งเลยครับให้เพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆเห็นไปพร้อมๆกันเลยครับว่าเพิ่นเป็นจังใดให้เบิ่งกันใกล้ๆกันเลยสำหรับตัวนี้นะครับเอา มานี่พาชมเบิ่งข้างในพร้อมโอ้โห ภายในเป็นหนังนะครับสะอาดมากเลยครับเก็บงานมาให้เรียบร้อยให้เพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆได้เบิ่งครับความสะอาดความเนียบของเพิ่นครับนี่ให้เบิ่งใกล้ๆกันเลยครับตะคงตะเข็บร่างนาผ้าทรงผ้าสียาวๆครับใส่ได้อีกโดนๆ <laughs> สำหรับรถคันนี้วันเถาะแต่ว่าบอกไว้ก่อนเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์กระปุกแล้วก็เป็นกระจกมือหมุนขึ้นหมุนลงนะครับว่าเป็นกระจกไฟฟ้าเดี๋ยวพาชมเบิงห้องเครื่องครับแล้วสิมาติดเครื่องให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันไปนํครับนี่ พาชมเบิงห้องเครื่องกันก่อนนี่ เปิดให้เบิ่งครับนี่เอาสำหรับด้านซ้ายครับเมื่อฝากระโปรงแบบนี้ความเก่าความเดิมเพิ่นนี่เฮาเบิ่งไปพร้อมกันครับว่าเพิ่นเดิมซ้ำใดครับนี่ด้านห้องเครื่องแถวนี้ครับนี่แผ่นเพจยังคือเก่าให้เห็นอยู่คือเดิมนะครับนี่ข้านหน้าครับนี่มีโลกว่ามีสติกเกอร์ให้พร้อมครับแล้วก็ยังมีเลข number เครื่องครับส่องลงข้างใต้ สะอาดครับนี่ทางด้านขวามือครับนี่เอาเดี๋ยวติดเครื่องให้เบิ่งน้ำเลยครับสำหรับเครื่องยนต์เฮาฟังเสียงไปพร้อมๆกันครับนี่ นี่ เสียงเครื่องยนต์ครับบรึมบรึมกันเลย นี่ ตัวนี้เงียบๆครับ เครื่องยนต์นี่เฮ็ดงานนะครับนี่บ่สั่นบ่ค้อนครับเครื่องยนต์ทำงานปกติ สำหรับมาเบิ้งเครื่องเดี๋ยวดึงให้เบิ้งครับ ตรงนี้ครับ อ้าวนี่ มีควันบ่ครับ บ่มีควันนะครับ ควันไม่ดัน น้ำไม่ไหล <laughs> โอ้นี่เสียงเครื่องนี่เงียบกิ๊บครับ นาไส้อีกคันหนึ่งสำหรับรถกระบะวีโก้คันนี้ครับนี่สำหรับเลขไมล์เพิ่นบัดนี้เอาเดี๋ยวพาชมเบิ่งเลขไมล์เพิ่นครับ นี่เลขไมล์เพิ่น ครับ เอาเบิ่งเอาเพื่อนๆเลขไมล์ ครับสภาพโดยรวมเสียงเครื่องแล้วเงียบนิ่งหนาใส่อีกขั้นหนึ่งตะคงตะเข็บหน้าตานี่ถือว่าอยู่คือเก่ายั่งคือเดิมครับ หารอยตินี่ ได้หน่อยมากครับอันนี้ก็มาชมมาเบิ่งกันได้ ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสำหรับรถหาเข้าหัวเข้าสวนเป็นรถเข้า หัวเข้าสวนครับเข้ารถรุ่ยๆแอร์บ่ครับไปเปิดแอร์เบิ่งก่อน นี่แอร์เย็นครับแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเพิ่นว่าครับสำหรับเลขไมล์อยู่ที่ 230,000 ต้นๆนะครับ นี่ ตัวนี้ครับแอร์เย็นเพลงเพราะ เพลงมีนะครับ เอาเกียร์กระปุกครับนี่เกียร์มือเกียร์มันนวล เอา ว่าแล้วครับบัดนี้ ถ้าชมเบิงภายใน เบาะก็เป็นเบาะหนังเสริมให้พร้อมเวอร์ชั่นเสริมให้ไหม เป็นรถปี
ปี 05 เครื่องยนต์ 3,000 ครับ
D4D โตโยต้าวีโก้ D4D คือ เปิดขายจำหน่ายกันเอาว่าแล้วสนใจรายละเอียดสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอส่วนราคาขายกันอยู่ที่100,000
59,000 บาท เอาย้ำอีกที่ครับ 159,000 บาท
สำหรับรถวัยรุ่นสร้างตัวสำหรับรถขนเงินขนทองเอาว่าแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูแฟนเพจขอบคุณในหลายๆครับ